ไอ้หนุ่มเราอายุเท่าไหร่
15ครับ
มีแฟนไหม
ไม่มีครับ
เอ้ยอยากมีแฟนไหม
อยากครับ
เดี๋ยวพี่หาแฟนให้ชอบสาวแบบไหน
เห็นแล้วชอบก็ชอบเลย
โอเคเจอกับคนแปลกหน้าได้ไหมพี่ให้500 10 นาทีเองได้นะ แฟนเรา
เฮ้ยใช่เหรอพี่
รู้จักพี่ไหม
เหรอครับ
อันนี้ค่าเดทก่อนค่าเดทก่อนขอดูได้ไหมว่ากดติดตามหรือเปล่าเฮ้ยติดตามต้องให้คนละ500อ่ะแต่มีแบงค์พันอ่ะเอาแบ่งกันเองนะไหนลองขอเป็นแฟน
เออเป็นแฟนกันไหม เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อสัญญา
เราชื่อตังนะ
สมมติมีแฟนเรียกแฟนว่าอะไร
เรียกเธอได้ครับ
เธอ
เรียกเธอเหมือนกัน
โอเคเป็นแฟนกัน10 นาทีครับเริ่มเลยเฮ้ยบอกเพื่อนยังมีแฟนแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
เป็นแฟนกันแล้วแบบไอ้นี่ไหมแบบ เราเรียนที่ไหนทั้งคู่อ่ะ
ผมเรียนอยู่มศวสารมิตรครับ
อยู่บดินทร์2ค่ะ
อ๋อไกลกันมากไหมอ่ะ
หนูว่าก็ไกลอยู่นะ
ถ้าเป็นแฟนมันต้องหากันบ่อยไง
ผมไปได้ทุกที่อ่ะพี่ ปกติชอบดูคอนเสิร์ตไหม
ก็ชอบนะ
แล้วชอบเราไหม
ก็
เก่ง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 
เฮ้ยเขียนแล้ว
ได้ได้
เอายูสุฮันนี่โซดาแก้วหนึ่งค่ะ
เราจีบไม่เป็นเหรอ
ไม่เคยจีบ
ต้องสอนไหม
ต้องสอน
เรียนพิเศษแล้วแบบเหมือนเพิ่งเจอแรกๆอ่ะกลับไงกลับไง
แล้วกลับยังไงอ่ะ
ก็แม่มารับ
อ๋อโอเค
อ๋อ
พี่ยังสอนไม่จบคอร์สเลยน้องหมดเวลาแล้วว่ะ
พลาดเลยพี่
ไม่เป็นไรเลิกกันเลยตอนขอคบใครขอ
ผมขอ
อ้าวตอนบอกเราบอก
อ้าวเลิกกันนะ
เฮ้ยทำไมบอกเลิกเขาว่ะ
เขา 10 นาทีแล้ว
เจ็บพี่
อ้าวเจ็บปะเนี่ย
เจ็บ
ฝากวาร์ปครับ
_DXNAINXT ครับ
PPHXII 3แล้วก็ W ค่ะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย